เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ MementoMori กันนะครับ ก็ ตอนนี้เป็นอีเวนต์มาใหม่เนาะซึ่งที่จริงอ่ะมันต้องมาทำตั้งนานแล้วแต่ประเด็นมันตกที่ว่ามัน เป็นตัวละครตัวใหม่ด้วยเช่นกันนะครับผมก็คือตัวละครตัวนี้มีชื่อว่า Richesse เนาะก็ มันอ่านว่าคือมันอ่านว่า Rich Rich Richesse เนาะก็เหมือนแบบคือเหมือนแบบมันอ่านว่า Richesse ไม่ก็ Richel แต่แต่ผมว่าอ่านว่า Richesse มากกว่าคือ Richesse แม่แม่คือชีสจริงๆนะเออเป็นชีสจริงๆเลยว่าได้นะ โอ้โหแล้วคือผมก็ไม่นึกเลยว่าคนจะมาติดตามช่องนี้กันถือว่าก็ถือว่า นิดนึงก็ยังดีอ่ะผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมดีใจมากแต่เนื่องจากว่างานผมก็เยอะด้วยไงแล้วก็มีโปรเจกต์หลายอย่างที่ว่าผมต้องทำด้วยเนาะก็ถ้าเกิดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอ่ะโปรเจกต์ก็อาจจะมีเพิ่มอีกนะครับก็ ขอบคุณมากเลยนะที่แบบว่า เออเขาเรียกว่า สนับสนุนผลงานของพวกเรานะครับผมดีใจมากเลยว่าได้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาอ่านความสามารถพิเศษนะครับผมก็คือคือเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะผมคือตัวน้องอ่ะจะเป็นสาย นักรบเหมือนกันสายนักรบอีกแล้วเนาะแล้วก็จะมีความสามารถพิเศษเหมือนจะแบบว่าเป็นการให้ buff คือเป็นการให้ buff ให้ debuff ด้วยอ่ะ เออก็เหมือนแบบคล้ายๆโอลิเวียแต่โอลิเวียมันจะแบบว่าแม่งโล่คือโล่เลยแต่เนี้ยคือให้โล่เหมือนกันนะครับผมคือผมลองทดลองไปเล่นแล้ว ตัวนี้ถามว่าโกงไหมก็มีโกงอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่โกงนะครับผมก็คือจะมีความสามารถดังต่อไปนี้ผมก็คือเลเวลหนึ่งนะผม ก็คือริชีสกับพันธมิตรที่มีค่า speed ต่ำที่สุดนะผมจะสร้างโล่สามร้อย ค่าของค่าพลังโจมตีของริชีสเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับผมเลเวลที่สองก็คือเพิ่มนะผม ต้านสถานะอันเนี้ยผมว่าผมชอบตรงนี้ต้านสถานะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยคือจะหมายความว่าต่อให้เราโดน debuff แล้วมันติด แล้วถ้าเกิดเราติด debuff จริงไม่เงาออกเลยคือ ปึ้งฟาดปุ๊บอ่ะเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างเป็น ตัวคล้ายๆหูเต่าแล้วกันคล้ายๆหูเต่าอ่ะฟาดปึ้งติด debuff แม่ง ความจริงคือไม่ติดครับไม่นี่ต้านไว้ก็ถือว่าเกรียนอยู่นะเออมันก็ถือว่าเกรียนอยู่ถ้าเกิดแบบว่า มัน แบบเราสาด debuff อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเรามี skill เหี้ยเนี่ยอยู่ป้องกันได้แน่นอนนะครับผมส่วนเลเวลสามของผมจะสามารถสร้างโล่นะครับผมแล้วก็เพิ่มในการแบบว่าติดสถานะของ debuff อ่ะก็คือแบบว่าป้องกันการ debuff อ่ะจากสี่ turn เหลือสาม turn ก็คือแบบเวลา cooldown อ่ะอ่าการ cooldown อ่ะจากสี่ turn จะเหลือสาม turn คือผมว่าตัวเนี้ยมันจะเหมาะในเรื่องของการป้องกันตัวที่แบบว่า speed ต่ำที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเรา speed ต่ำสุดอะอย่างพูดสมมติว่า Richesse speed ต่ำสุดอะ มันจะไม่เป็นผลเว้ย คือตัวที่ speed ต่ำสุดอะ ก็คือ Richesse ต้อง speed ที่หนึ่งตลอด เพราะว่าถ้าเกิด Richesse speed ต่ำสุดปุ๊บ skill เนี้ยจะไม่ได้ผลทันทีนะผม อ่า อันเนี้ยจะมีของค่า speed เพิ่มมาด้วยนะครับ ส่วน skill ที่สองของผมแฟร์เอ่อแฟบี้กับตันเชนส์นะครับผมก็คือสร้างหนึ่ง damage ของผม สี่ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตีใส่ศัตรูสองตัวด้วยกันนะครับผม ถ้าเกิดศัตรูนี้ถ้าเกิดศัตรูโดน skill นี้ปุ๊บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สั่งใบศัตรูหนึ่ง turn ไอ้ใบศัตรูนี่คือตัวดีเลยนะ ใบอ่ะคือถ้าเกิดแบบว่า อ่ะให้ยกตัวอย่างคือคอตี้ถ้าเกิดคอตี้ skill สองรู้สึก skill สองจะเป็นการยิงหมู่เนาะถ้า Richesse สามารถใบสำเร็จปุ๊บ ไอ้ skill สองของคอตี้จะไม่ทำงานเลย คือมึงต้องรอข้าม turn อะคือแบบไอ้ตัวนี้จะเหี้ยมาก เออตัวนี้เหี้ยจริงยอมรับนะครับผม ส่วนเลเวลสองสามารถเปลี่ยนจากสอง random เป็นสาม random นะผมต่อศัตรูเลเวลสามเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลเวลสี่ก็จะเพิ่มจาก สี่ร้อยเก้าสิบ เป็น ห้าร้อยสี่สิบ แม่งเหี้ยจริงนะ skill เนี้ยคือผมเคยเล่นเอาไปลองทดลองอ่ะโอ้โหแม่งใบติดทุกดอก คือถ้าใครโดนเปี้ยงติดใบเปี้ยงติดใบเปี้ยงติดใบโคตรใบดี ตัวใบดีๆนี่เองอะจริงๆนะครับผม ส่วน skill ที่สาม Im Imperishable Presence นะครับผมคือ Presence ก็คือเป็นการเพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสอง skill นี้จะเพิ่มทั้ง พลังป้องกันของ Richesse แล้วก็ค่า speed ของ ally ที่ต่ำที่สุดนะครับผม ส่วนเลเวลสามก็จะเปลี่ยนจาก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลเวลสี่นู่น Battlefield Merchants นะครับผม ถ้าเกิดศัตรูเอ้ย ถ้าเกิดฝ่ายเราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างโล่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตีของ Richesse เป็นเวลาหนึ่ง turn เลเวลสองเปลี่ยนจากก็คือ skill นี้จะทำงานงานทำงานทุกๆสี่ turn คือ skill เนี้ยมันจะทำงานทุกๆห้า turn พอเลเวลสองจะเหลือสี่ turn เลเวลสามเพิ่มจาก สามร้อย เป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าตัวเนี้ยจะเป็นสายโล่ดีๆนี่เองนะครับผมอยู่ในสายของ Amber นะผมสายอัมพันธ์ ดีเหมือนกันนะตัวเนี้ย ผมว่าอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ถือว่าเอาไปตีอ่าเนี่ยตีเจ้าเนี่ยอันเนี้ยผมว่าเอาไปตีพวก Tower Infinity อ่ะเหมาะสมจริงอันนี้ผมว่าเหมาะสมเพราะว่าช่วงนี้ Tower Infinity ก็จะเริ่มแบบว่าโหดขึ้นเรื่อยๆเนาะมันจะแบบโหดขึ้นเรื่อยๆโหดขึ้นเรื่อยๆโหดขึ้นเรื่อยๆคือผมไปเจอคนทำ YouTube เนาะชั้นที่ห้าร้อยกว่าคือเยอะนะชั้นที่ห้าร้อยกว่านี่คือถือว่าหนักแล้วนะผมแค่สามร้อยหกก็บุญตายหาแล้วตรงๆเออ แม่งคือผมยอมรับว่ามันยากมากๆเลยว่าได้นะครับผม แล้วก็ช่วงนี้เมื่อวานผมได้รับโจทย์มาว่าคือเขาขอให้ผมอะแปลเพลงเพลงใหม่ ผมจะบอกง่ายๆนะ ตัวใหม่อะถ้าได้ผมแปล แต่ถ้าตัวใหม่ยังไม่ได้อะผมยังไม่ได้แปลเลย <laughs> คือมันคือผมสุ่มไปแล้ว ผมสุ่มไปอ่ารอบสองรอบด้วยไง ผมมีโทรศัพท์สองเครื่องเนาะ ก็ใช้เป็น ไอ ดี หลักเดียวกันนั่นแหละครับผม ผมก็สุ่มหา Richesse เหมือนกันแหละ เพราะว่าผมจะมาแปลเพลงด้วยไง แล้วมันสรุปคือได้ไหม ยังไม่ได้เลย ผมสุ่มไปสองรอบแล้วนะ ก็เกมนี้การันตีมันอยู่ที่หนึ่งร้อยได้แน่นอนนะคือหนึ่งร้อยอ่ะ เออ ถ้าได้แบบสุ่มมาสามสิบก็โอเคอะนะครับผม อ่าฮะ ก็เดี๋ยวผมอะต้องทำของซีวิด้วยแปลเพลง เพราะผมก็บอกไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดผมได้ซีวิผมก็ต้องมาแปลเพลงซีวิเนาะ นี่ครับผมของน้องตัวนี้ ยังไม่ได้แปลเลย เพิ่งไปจบของโปรเจกต์ลูนารินแล้วผลตอบรับถือว่าดีมากนะครับผม ผมก็ดีใจเหมือนกันเนาะ คือเดี๋ยวคลิปหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะถามว่าทำไมใช้อนิเมะตัวนี้กับ เอ่อ บทเพลงตัวนี้เป็นตัวเชื่อมกันเนาะ เพราะว่ามันมีความหมายอยู่สำหรับผมนะ คือคนอื่นอ่ะผมไม่แน่ใจแต่สำหรับผมอ่ะมีความหมายอยู่แน่นอนนะครับ โอเค ซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกดซับเป็นไม่ได้ ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะผม ไว้เจอกันในคลิปหน้า ซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย